ทีนี้เราก็จะมาทำ ชิ้นงานที่เป็นส่วนประกอบของตัวกางเกงกันค่ะ ชิ้นส่วนตัวแรกที่เราจะทำกันเนาะค่ะก็คือตัวถุงกระเป๋าค่ะ ตรงเส้นหักขอบของชิ้นหน้านะคะ จากเส้นตะเข็บข้างนะคะ วัดเข้าหาเส้นแนวซิป หกนิ้วครึ่งนะคะ จากเส้นกลางตัววัดมาทางเส้นแนวเส้นซิปนะคะ สามส่วนสี่ แล้วลากเส้นเชื่อมเข้าหากัน โดยให้เลยจากเส้น หักขอบขึ้นไปประมาณ สามส่วนสี่ นิ้ว แล้วลากเส้นเชื่อมเข้าหา แนว ตะเข็บข้างค่ะ มันจะซ้อนกันอยู่ที่เส้นเอว ใส่สีให้ จะได้ชัดเจนนะคะ นี่คือ กระเป๋าลึกนะคะ อยู่ที่ สิบถึงสิบสอง นิ้วนะคะ ตัวนี้ครูจะอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้ว เราตีฉากออก ตีฉากเล็กน้อยนะคะ จากปากกระเป๋า วัดต่ำลง หนึ่งนิ้วครึ่ง แล้วโค้ง ก็ถุงกระเป๋า สังเกตการวางไม้บรรทัดของครูนะคะ ก็หมุนอย่างนี้ ก็จะได้ถุงกระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะ ทีนี้เรามาหาทำผ้ารองกระเป๋าอีกชิ้นที่สองคือผ้ารองกระเป๋านะคะ จากเส้นตะเข็บข้างนะคะ วัดออกมาสามนิ้วตีฉากลง ต่ำจากปากกระเป๋าลงมาสามส่วนสี่นะคะ ขีดเส้นเชื่อมเข้าหากัน